สวัสดีครับพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นเป็นวิดีโอแรกของช่องวณิพกยกมาเล่าครับเรามาเริ่มกันในช่วงเวลาที่สำคัญของญี่ปุ่นช่วงเวลาหนึ่งนั่นก็คือช่วงเวลาแห่งการรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวมันก็คล้ายๆกับในตอนแรกที่เราไปเริ่มกันในช่วงเวลาของสามก๊กในแผ่นดินจีนแม้ว่าช่วงเวลานี้จะเรียกกันในชื่อของเซ็นโกคุ Warring State Period ซึ่งมันก็เหมือนกับลักษณะของยุคจั้นกั๋วชิงชัยเจ็ดแคว้นของจีนแต่เนื่องจากว่ามันมีชายอยู่สามคนด้วยกันที่เกี่ยวข้องหลักๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยเรียกมันว่าช่วงเวลาหนึ่งของสามก๊กของฝั่งญี่ปุ่นเขาวณิพกใช้เวลาอยู่นานในการเลือกยุคที่จะนำมาเล่าโดยส่วนตัวแล้วชื่นชอบวัฒนธรรมและก็รูปแบบของญี่ปุ่นมากกว่าจีนแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับจึงไปศึกษาเรื่องของจีนซะก่อนจนผู้ฟังหลายท่านแนะนำว่าขอเรื่องญี่ปุ่นบ้างจึงรับปากไว้เมื่อสองปีก่อนเพราะยังไม่มีความรู้พอที่จะนำมาเล่าให้กันฟังและนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องของญี่ปุ่นเป็นเรื่องแรกนะครับวณิพกจึงเลือกเอาช่วงเวลาการขึ้นมาของชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชายคนแรกที่จะรวมแผ่นดินโอดะโนบุนากะครับ ในยุคสมัยนี้เป็นช่วงเวลาของความโกลาหลในแผ่นดินครับก่อนหน้านี้โชกุนได้ขึ้นมาปกครองดำรงตำแหน่งของผู้ที่บริหารราชการแผ่นดินและก็กุมอำนาจทางการทหารมีกษัตริย์ปกครองอยู่แต่ไร้ซึ่งอำนาจผ่านการต่อสู้อยู่หลายช่วงเวลาการแย่งชิงอำนาจจนตระกูลใหญ่ๆเองก็ได้ต่อสู้กันเองแล้วก็ล้มหายตายจากไปบ้างทำให้ตระกูลเล็กๆในแต่ละจังหวัดไดเมียวและผู้ปกครองท้องถิ่นเริ่มที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่กันขึ้นมาศึกสงครามของตระกูลเล็กๆในแผ่นดินญี่ปุ่นนี้เองจึงระอุขึ้นแล้วก็มีความรุนแรงขึ้นมากเสียยิ่งกว่าตระกูลใหญ่ๆต่อสู้กันสิครับก่อนหน้านี้เป็นสมัยที่เราเรียกกันว่าสมัยคามาคุระการปกครองญี่ปุ่นเป็นของโชกุนตระกูลมินาโมโตะเป็นเวลายาวนานจากนั้นก็เป็นของตระกูลอาชิคางะได้สืบทอดอำนาจมาเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยมุโรมาจินับตั้งแต่นั้นมาอำนาจของโชกุนในตระกูลอาชิคางะก็สืบทอดกันมานับร้อยปีจนกระทั่งในสมัยของโชกุนรุ่นที่แปดอาชิคางะโยชิมาสะอำนาจของรัฐบาลอาชิคางะก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยลงจนถึงจุดต่ำสุดประชาชนได้รับความยากลำบากบรรดาไดเมียวต่างๆหรือที่เรียกว่าเจ้าผู้ปกครองแคว้นจึงได้เริ่มกุมอำนาจทางการทหารปกครองโดยอิสระประกอบกับมีกฎบังคับให้ไดเมียวต้องส่งครอบครัวตนเองมาเป็นตัวประกันในเมืองหลวงเพื่อรักษาซึ่งอำนาจของเมืองหลวงเอาไว้จึงเกิดสงครามโอนินขึ้นในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับจากนั้นก็ยิ่งตอกย้ำทำให้ไดเมียวต่างๆแตกแยกออกเป็นแว่นแคว้นน้อยใหญ่ทั่วประเทศทางโชกุนเองก็เพียงเพื่อจะรักษาอำนาจของตนก็ทำการขูดรีดเงินทองจากประชาชนมากขึ้นจึงเกิดการต่อต้านขึ้นในภาคประชาชนเพิ่มเติมเราจะเดินทางไปด้วยกันในช่วงเวลาที่บังเกิดศึกของชาวบ้านนินจาพระนักรบและซามูไรเป็นยุคที่เรียกว่าเซ็นโกคุครับ เรากำลังมองไปที่แผนที่ของญี่ปุ่นในจังหวัดที่มีชื่อว่าจังหวัดโอวาริครับนั่นเป็นฐานที่มั่นของตระกูลตระกูลหนึ่งที่เรากำลังจะเข้าไปดูกันวันนี้นั่นก็คือตระกูลโอดะคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีที่เด็กชายที่มีนามว่าคิปโปชิเกิดขึ้นมาซึ่งต่อมาขอเรียกเด็กชายคนนี้ในชื่อว่าโอดะโนบุนากะเด็กคนนี้เกิดมาในฐานะของผู้สืบทอดตระกูลโอดะของโอดะโนบุฮิเดะผู้นำตระกูลฉายาเสือร้ายแห่งโอวาริฉายาเสือร้ายแห่งโอวาริของโนบุฮิเดะนั้นไม่ได้มาง่ายๆเดิมทีเดียวตระกูลโอดะนั้นไม่ได้เป็นตระกูลที่ปกครองโอวาริมาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตระกูลบริวารของตระกูลอื่นจนกระทั่งโอดะโนบุฮิเดะได้ต่อสู้รวบรวมฐานอำนาจตั้งตัวขึ้นได้ที่นี่ศัตรูสำคัญของตระกูลโอดะสองข้างซ้ายขวาก็คือตระกูลไซโต้ครับโดยมีไซโต้โดซันอยู่ทางซ้ายมือที่ว่ากันว่าเป็นนักรบที่โหดร้ายมีพฤติกรรมที่ไม่ควรที่จะเข้าใกล้ของใครต่อใครฝั่งทางขวามือเป็นตระกูลอิมากาวะโดยมีอิมากาวะโยชิโมโตะเป็นไดเมียวที่ทรงอำนาจคนหนึ่งในแผ่นดินขณะนั้นเพราะครองสามจังหวัดก็คือซุรุกะมิคาวะและโทโทมินี่ก็คือจุดหมุดหมายสามจุดในสามจังหวัดในสามท้องที่นะครับที่จะปักลงบนแผนที่ญี่ปุ่นเพื่อที่จะเริ่มเรื่องราวของผู้ชายที่จะนำพวกเราเข้าไปในยุคเซ็นโกคุคนนี้ครับโอดะโนบุนากะ แม้ว่าโอดะโนบุนากะจะไม่ใช่ลูกคนโตแต่เขาก็เป็นลูกของหญิงสูงศักดิ์ที่สุดในบรรดาภรรยาที่มีอยู่และก็เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายตามตำแหน่งของผู้เป็นมารดาเขามีพี่ชายที่มีศักดิ์ของมารดาที่ต่ำกว่าดังนั้นโนบุนากะจึงเป็นผู้ที่จะได้สืบทอดตระกูลโอดะต่อไปโดยนิตินัยแต่ในทางพฤตินัยนั้นเขายังไม่ได้รับการยอมรับจากบรรดาญาติต่างๆของเขาสักเท่าใดนักเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวได้รู้กันเด็กน้อยโนบุนากะในวัยเพียงไม่เกินแปดขวบครับได้รับมอบปราสาทนาโกย่าซึ่งเป็นจุดประสงค์ของบิดาในการที่จะให้เขาได้เป็นที่ฝึกฝนการปกครองตนเองแต่อย่างไรก็ดีเด็กก็คือเด็กครับแล้วก็เป็นเด็กที่ชื่อโนบุนากะคนนี้ซะด้วยแม้ว่าจะเป็นเจ้าของปราสาทนาโกย่าแต่วันๆโอดะเองก็เอาแต่วิ่งเล่นกับเด็กๆทั่วไปรวมถึงลูกชาวนาไปด้วยชื่นชอบการเล่นมวยปล้ำเลี้ยงนกตกปลาเลี้ยงเหยี่ยวออกล่าสัตว์จนได้รับฉายาว่าไอ้งั่งแห่งโอวาริครับเพราะทุกคนต่างมองว่าเขาไม่สนใจในงานของตระกูลเขามีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดหรือที่ ประชาชนชาวญี่ปุ่นนั้นเรียกคนพวกนี้ว่าพวกคาบุกิไม่สมกับการที่จะเป็นคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งประมุขตระกูลโอดะต่อไปเท่าใดนักแต่ด้วยนิสัยนี้ของเขาเองครับทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของไซโตโดซันซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของโนบุฮิเดะบิดาของเขาเองดังนั้นในวันที่โนบุฮิเดะต้องการพันธมิตรและก็ยุติสงครามทางฝั่งซ้ายโดยตระกูลโอดะเนี่ยต้องการที่จะต่อต้านกับตระกูลอิมากาวะทางขวาส่วนตระกูลไซโตเองก็ต้องการที่จะสงบศึกเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาภายในเช่นกันจึงได้มีการจัดการแต่งงานขึ้นระหว่างโนบุนากะและโนบุตรของโดซันศัตรูตัวฉกาจของโอวาริทำให้ศึกระหว่างโอวาริแล้วก็มิโนะได้ หยุดลงชั่วคราวในเวลานั้นว่ากันว่าโดซันเองก็มีนิสัยที่คล้ายๆกับโอดะโนบุนากะคงจะชอบนิสัยห่ามๆของโนบุนากะเช่นกันครับที่คล้ายกับตนและก็ชอบมากกว่าไซโตโยชิทัตสึซึ่งเป็นบุตรของตนเองซะด้วยซ้ำโดยมีข่าวลือมาว่าจริงๆแล้วโยชิทัตสึนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของโดซันซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาภายหลังต่อจากนี้ครับแต่ด้วยพฤติกรรมที่ไม่เอาอ่าวของโนบุนากะนั้นจึงทำให้พี่น้องของเขาเห็นช่องทางที่จะขึ้นมาแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดต่อไปดังนั้นเด็กน้อยโนบุนากะจึงต้องต่อสู้กับพี่น้องซึ่งต้องการที่จะแย่งชิงตำแหน่งของเขาไม่ว่าจะเป็นโนบุฮิโร่พี่ชายคนโตคนนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าโนบุยุกิเนี่ยเป็นคนที่วางตัวดีกว่าโนบุนากะพระเอกของเราซะด้วยซ้ำแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางของบิดาซะมากกว่าน่ากลัวที่สุดครับสำหรับโนบุยุกิรวมไปถึงลุงของเขาด้วยที่ลงมาในสนามแห่งอำนาจก็คือโนบุโตโมะโอดะเช่นกันในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โนบุฮิเดะบิดาของโนบุนากะได้เสียชีวิตลงในงานศพของบิดาโนบุนากะนั้นได้แสดงพฤติกรรมที่เป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ครับเขาเดินเข้าไปรวบเอากระถางธูปแล้วก็ขว้างมันลงพื้นดื้อๆเลยแล้วก็เดินออกไปยิ่งตอกย้ำความไม่เอาไหนของไอ้โง่แห่งโอวาริคนนี้เข้าไปอีก ไม่รู้ว่าในใจของเขาตอนนั้นคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับอธิบายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าแม้ว่ารากฐานของตระกูลโอดะคือจังหวัดโอวาริแต่ว่าในวันนั้นโนบุนากะขึ้นแทนที่บิดาของเขาเองโอวาริเองก็ไม่ได้เป็นของโนบุนากะเพียงคนเดียวครับดังนั้นโนบุนากะจึงต้องต่อสู้เพื่อให้บรรดาญาติต่างๆของเขาเนี่ยยอมรับว่าเขาคือหนึ่งเดียวแล้วก็มีความสามารถมากพอที่จะเป็นผู้นำของโอวาริแต่เพียงคนเดียวต่อมาไม่นานตระกูลอิมากาวะครับได้เข้าล้อมปราสาทของโอดะโนบุฮิโร่พี่ชายคนโตของโนบุนากะโนบุนากะได้เข้าช่วยเหลือพี่ชายโดยการส่งมอบตัวประกันคนหนึ่งครับที่เคยมาอยู่ที่โอวาริตั้งแต่ยังเด็กแต่ต่อมาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในนามว่าโทคุกาวะอิเอยาสึหนึ่งในสามผู้ชิงอำนาจ แผ่นดินญี่ปุ่นที่เราจะได้รู้จักกันต่อจากนี้ครับอย่างไรก็ดีพี่ชายของโนบุนากะเองก็ยังคิดที่จะชิงตำแหน่งของน้องอยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ล้มเหลวครับแผนที่จะชิงตำแหน่งของน้องชายโนบุนากะก็ให้อภัยกับพี่ชายคนนี้ฮิราเตะมาซาฮิเดะอาจารย์แล้วก็ที่ปรึกษาของโนบุนากะได้ทำการเซปปุกุครับสังหารตนเองโดยเหตุผลหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นการตักเตือนโนบุนากะถึงความรุนแรงที่จะทำต่อพี่น้องอย่างไรก็ดีโนบุนากะก็ได้มีโอกาสแสดงฝีมือในการศึกกับตระกูลอิมากาวะอยู่หลายครั้งเสร็จศึกนอกก็ต้องกำจัดผู้ที่ต่อต้านผู้ที่มีแผนโค่นล้มเขาโดยการล้อมปราสาทและก็บีบให้โอดะโนบุโตโมะผู้เป็นลุงต้องสังหารตนเองลงโนบุนากะยังทราบดีว่าน้องชายของเขาคือโอดะโนบุยุกิก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คิดจะแย่งชิงอำนาจผู้นำตระกูลเข้าไปแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากบรรดาขุนนางเก่าของบิดาซะด้วยซ้ำเขาจึงคิดแผนการแกล้งป่วยเรียกเอาน้องชายเข้าพบแล้วก็จับสังหารตัดคอณที่นั้นครับเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนรู้ดีว่าโนบุนากะคนนี้ไม่เลือกวิธีการใดๆทั้งสิ้นที่จะทำให้เขาได้ชัยชนะในเวลาเพียงสิบปีโนบุนากะจึงครองอำนาจสูงสุดในโอวาริได้สำเร็จศึกในก็มีศึกนอกก็เกิดเมื่อมองไปทางซ้ายมือของจังหวัดโอวาริคือจังหวัดมิโนะที่เคยเป็นพันธมิตรกันเนื่องจากการสมรสของโนบุนากะกับบุตรสาวของไซโตโดซันแต่บัดนี้จังหวัดมิโนะกลับกลายเป็นศัตรูของโอวาริอีกครั้งหนึ่งความจริงแล้วจังหวัดมิโนะนั้นจะไม่เป็นอันตรายต่อจังหวัดโอวาริเลยถ้าพ่อตาของโนบุนากะยังคงอยู่แต่ว่าในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไซโตโยชิทัตสึได้ก่อกบฏขึ้นเขาโจมตีบิดาของตนเองเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าบิดาของตนนั้นจะแต่งตั้งคนอื่นเป็นทายาทประกอบกับเรื่องที่ว่าเขาไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของโดซันครั้งนี้โนบุนากะเองก็เข้าช่วยพ่อตาครับแต่ว่ามันไม่ทันการพ่อตาของเขาได้พ่ายแพ้ลงนับตั้งแต่นั้นมาโยชิทัตสึก็ได้ปกครองจังหวัดมิโนะแล้วก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของโนบุนากะจังหวัดมิโนะจึงเป็นคู่แค้นกับโอวาริอีกครั้งหนึ่งครับแต่ด้วยจังหวัดมิโนะเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็ประกอบด้วยนักรบและก็ที่ปรึกษาดีๆหลายคนโดยเฉพาะทาเคนากะฮันเบะที่มีชื่อเสียงเสียจนมีหลายคนเรียกเขาว่าขงเบ้งแห่งญี่ปุ่นซึ่งจะมีบทบาทหลังจากนี้ครับดังนั้นโนบุนากะที่เพิ่งจะได้รับอำนาจเต็มในโอวาริจึงคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าต่อกรด้วยแต่จังหวัดมิโนะก็จะตกอยู่ใน list ที่เขาต้องพิชิตได้ในอนาคตต่อไปโอดะกลับมาบำรุงกองทัพโดยการให้ความสำคัญกับวิธีการแล้วก็กลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อที่จะเอาชัยชนะกองทัพที่มีกำลังที่มากกว่าซึ่งเหมาะสมกับสภาพของโอวาริในขณะนั้นครับที่ยังคงเป็นแค่จังหวัดเล็กๆเท่านั้นสองสิ่งที่ทำให้กองทัพโอดะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ด้วยการปฏิรูปที่ชาญฉลาดก็คือโอดะให้ความสำคัญกับปืนไฟครับซึ่ง แม้ว่าในขณะนั้นก่อนหน้านี้จะมีการรู้จักกับปืนไฟกันแล้วในเกาะญี่ปุ่นก็ตามแต่ปืนไฟเองก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนักแม้ว่าจะมีจุดเด่นเรื่องของการต่อสู้ซามูไรและก็ทหารม้าที่วิ่งเข้ามาในระยะไกลก็ตามแต่ก็ติดขัดด้วยข้อจำกัดเรื่องของระยะเวลาในการโหลดกระสุนนานหลังจากที่ยิงไปได้เพียงนัดเดียวมันเหมาะกับการล่าสัตว์หรือว่าป้องกันปราสาทมากกว่าในสนามเปิดและอีกอย่างนึงก็คือเมื่อเปียกฝนโดนความชื้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับกิ่งไม้ที่หนักๆเท่านั้นเองแต่โนบุนากะได้ประยุกต์ใช้มันร่วมกับธนูคือจัดปืนไฟเป็นแนวยิงเป็นหมวดหมวดใช้ยิงสลับกับทั้งปืนไฟและธนูใช้เวลาในการโหลดกระสุนจึงไม่มีช่องว่างอีกต่อไปสิ่งที่สองก็คือการใช้นักรบชาวนาหรือที่เรียกว่าอาชิงารุซึ่งแต่เดิมนั้นเราก็รู้จักแต่เพียงซามูไรครับซึ่งซามูไรได้เป็นตระกูลหรือชนชั้นที่เป็นนักรบและก็เป็นเกียรติยศสูงสุดในฐานะของตระกูลที่เกิดมาเพื่อฝึกฝนในการเป็นนักรบเพื่อรับใช้นายจนตัวตายแต่อีกชนชั้นหนึ่งที่รับการแบ่งไว้ต่ำกว่านั้นก็คือชนชั้นชาวนาซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิของขงจื่อนะครับในจีนในการนับชนชั้นในญี่ปุ่นโอดะได้ให้โอกาสชนชั้นชาวนาเหล่านี้ขึ้นมาจับอาวุธต่อสู้และมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นตระกูลซามูไรได้โอดะโนบุนากะจึงได้กองทหารราบที่ลืมตายที่สู้สุดชีวิตเพื่อเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิของตนเองเป็นกองกำลังที่กล้าหาญอีกกองหนึ่งนั่นก็คือการเป็นนักคิดของโอดะโนบุนากะไอ้งั่งแห่งโอวาริที่คิดอะไรแปลกๆแผลงๆจริงๆแล้วอาชิงารุไม่ได้เพิ่งเกิดในสมัยนี้ครับแต่มันได้เกิดขึ้นนับร้อยปีแล้วในฐานะของทหารเดินเท้าจากชาวนาหรือทหารรับจ้างจากซามูไรและพวกที่เก่งๆจริงๆเนี่ยก็เป็นพวกที่เป็นโจรแล้วก็เป็นทหารรับจ้างแต่มันมีจุดเด่นมากในสมัยของโอดะโนบุนากะนี่เองที่กลายเป็นเหมือนกระดูกสันหลังแห่งสนามรบที่สำคัญในยุคเซ็นโกคุแล้วก็ยังจะได้เห็นกันว่ามันจะมีอีกหนึ่งอาชิงารุครับใน ยุคของโนบุนากะเป็นทหารของโนบุนากะนี่เองผู้หนึ่งครับที่ได้ก้าวขึ้นมา เป็นหนึ่งในสามผู้รวมแผ่นดินญี่ปุ่นในเรื่องราวต่อไปนี้ครับตอนนี้เราได้ชายสามคนแล้วครับที่จะ เป็นสามผู้รวมแผ่นดินญี่ปุ่นนั่นก็คือโอดะโนบุนากะที่กำลังพูดถึงตอนนี้คนที่สองก็คืออิเอยาสึและก็คนที่สามคือ อดีตอาชิงารุทหารเดินเท้าคนนี้ซึ่งเราจะได้ทราบชื่อกันต่อหลังจากนี้ครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่โนบุนากะอายุได้ ยี่สิบหก ปีความท้าทายที่แท้จริงของเขาได้เกิดขึ้นครับนั่นก็คือเป็นศึกนอกที่หนักหนาสาหัสชนิดที่ว่าหากเขาผ่านพ้นมันไปตำแหน่งผู้ปกครองภาคกลางญี่ปุ่นอาจจะเป็นของเขาและตำแหน่งของผู้นำตระกูลก็คงไร้ข้อกังขาจริงๆขณะนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นครับเมื่อสองเสือทางเหนือแห่งเกาะญี่ปุ่นเปิดศึกกันนั่นก็คือศึกแห่งตระกูลอุเอซึงิและทาเคดะซึ่งต่างก็เป็นหนึ่งในไดเมียวที่มีศักยภาพที่จะสามารถรวมแผ่นดินได้ทั้งคู่แต่ติดที่ว่าทั้งสองไม่ได้ร่วมมือกันครับแล้วก็ตระกูลอุเอซึงิเนี่ยมีอาณาจักรทางเขตเหนือ แต่ก็มิอาจที่จะลงใต้ได้เพราะว่าติดตระกูลทาเคดะที่ขวางทางอยู่ในทางกลับกันฝ่ายของทาเคดะเองก็มิอาจที่จะรุกลงภาคกลางได้เพราะว่า ห่วงข้างหลังทั้งสองตระกูลจึงยักแย่ยักยันกันอยู่อย่างนี้ครับที่สำคัญคือผู้นำตระกูลทั้งสองเนี่ยต่างก็เป็นนักรบที่มีความสามารถจึงเกิดศึกใหญ่ขึ้นถึงห้าครั้งในรอบสิบปีสร้างขึ้นหลายตำนานทั้งการเข่นฆ่าแล้วก็น้ำจิตน้ำใจที่มีให้ต่อกันในยามรบแต่เราก็จะไม่ได้ไปเจาะลึกในศึกของสองเสือทางเหนือนอกเสียไปจากว่าศึกของสองขาใหญ่ทั้งสองเนี่ยเป็นโอกาสทองสำหรับตระกูลอิมากาวะและตระกูลโอดะที่จะช่วงชิงจังหวะชุลมุนนี้ครับอิมากาวะโยชิโมโตะผู้ปกครองจังหวัดซุกุระซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไดเมียวที่ทรงอำนาจของญี่ปุ่นในขณะนั้นได้ตัดสินใจเคลื่อนทัพ สองหมื่นห้าพัน นายมุ่งสู่เกียวโตเมืองหลวงญี่ปุ่นในขณะนั้นด้วยข้ออ้างบางประการโดยแฝงด้วยความปรารถนาในตำแหน่งโชกุนหรืออย่างน้อยก็หาโชกุนหุ่นเชิดอย่างที่เป็นที่นิยมในยุคสมัยนั้นแต่ปัญหามันจะไม่เกิดครับถ้าการเคลื่อนทัพของอิมากาวะนั้นมันไม่มีจังหวัดโอวาริของโนบุนากะนั้นไปตั้งขวางทางเดินทัพอยู่ โอดะโนบุนากะต้องหย่าศึกกับทางโยชิทัตสึเพื่อทุ่มกำลังทั้งหมดมาต่อต้านข้าศึกทางตะวันออก สองหมื่นห้าพัน นายซึ่งมันก็มากกว่าจำนวนทหารที่เขามีหลายเท่าตัว สิบถึงสิบสอง เท่าตัวเลยทีเดียวครับปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากที่สานสัมพันธ์กับทาเคดะและโฮโจแล้วทัพ สองหมื่นห้าพัน นายของโยชิโมโตะเข้าสู่โอวาริอย่างง่ายดายโดยการแบ่งกองกำลังออกเป็นกองๆด้วยความมั่นใจว่าขุมกำลังของตนเองนั้นมากกว่าโอดะหลายเท่าเดินทางเข้าสู่เดนกาคุฮาสมะบริเวณหมู่บ้านโอเกฮาสมะซึ่งต่อมาได้กลายเป็นชื่อของศึกอันเปลี่ยนวิถีอำนาจของญี่ปุ่นในเวลาต่อมาตระกูลอิมากาวะร่วมกับตระกูลมัตสึไดระที่นำโดยมัตสึไดระโมโตยาสึหรือต่อมาเปลี่ยนชื่อมาเป็นที่รู้จักกันในนามโทกุงาวะอิเอยาสึหนึ่งในสามผู้ริเริ่มรวมแผ่นดินผู้ซึ่งเคยเป็นตัวประกันเก้าขวบที่โนบุนากะได้มอบคืนให้กับตระกูลอิมากาวะในอดีตบัดนี้ได้กลายมาเป็นทัพหน้าในการลุกรานบ้านของโนบุนากะอีกครั้งเสียเองจำไว้ให้ดีนะครับตอนนี้เรามีสองคนสำคัญคือโอดะโนบุนากะแห่งโอวาริโทคุงาวะอิเอยาสึซึ่งขณะนี้รับหน้าที่เป็นทัพหน้าให้กับตระกูลอิมากาวะศัตรูของโอดะโอดะโนบุนากะเรียกเหล่าที่ปรึกษาและขุนพลว่าจะทำอย่างไรกับข้าศึกในครั้งนี้ที่มีถึง สองหมื่นห้าพัน คนส่วนเรานั้นมีเพียงไม่เกิน สองพันห้าร้อย คนก็เท่านั้นหลายคนต่างเกรงว่าจะต่อสู้ศึกนี้นอกปราสาทคงไม่ได้ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่ามากกว่าสิบเท่าตัวเห็นควรจะต้องปักหลักสู้ที่ปราสาทเคียวสึแต่โนบุนากะไม่ได้คิดเช่นนั้นครับเพราะว่าปราสาทเคียวสึนั้นไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะต้านทัพของอิมากาวะได้เขากลับคิดว่าการรุกที่แข็งแกร่งคือการรับที่ดีที่สุดเขาสั่งกระจายสายสืบออกไปเพื่อส่งข่าวการเคลื่อนทัพของข้าศึกตลอดเวลาเพื่อให้มันเรียลไทม์ที่สุดพร้อมกันนั้นก็เรียกรวมเหล่า ทั้งซามูไรและอาชิงารุรอจังหวะโต้กลับที่เหมาะสมในส่วนของอิมากาวะเมื่อชนะศึกตามรายทางก็ได้หยุดตั้งแคมป์ที่โอเคฮาซามะใกล้กับนาโกย่าในปัจจุบันแล้วก็ทำพิธีจิกเคนพิธีนี้คือช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองหลังจากได้ชัยชนะมาแล้วจะมีการนำเอาศีรษะของแม่ทัพขุนศึกฝ่ายตรงข้ามมาทำความสะอาดแล้วก็นำมาให้ไดเมียวหรือว่าผู้ที่นำทัพพร้อมทั้งเหล่าแม่ทัพผู้ชนะได้พิจารณามันก็เป็นทั้งการให้เกียรติศัตรูและการตอกย้ำเย้ยหยันชัยชนะไปพร้อมๆกันอย่างไรก็ดีสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆในพิธีจิเกนนี้ก็คือการเฉลิมฉลองทั้งกองทัพเหล่าเสือหมอบแมวเซาของโอดะโนบุนากะที่กระจายตัวกันอยู่กลับมารายงานเข้ามาว่าขณะนี้โยชิโมโตะได้แยกทัพออกเป็นทัพย่อยๆต่างๆซึ่งนั่นทำให้ข้อได้เปรียบด้านกำลังพลของอิมากาวะสูญหายไปแต่ข่าวนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โนบุนากะเคลื่อนทัพตัดสินใจ แต่เมื่อข่าวล่าสุดเข้ามาว่าโยชิโมโตะได้ตั้งทัพและเตรียมงานฉลองจิเคนที่โอเคฮาซามะซึ่งเป็นพื้นที่ที่โอดะโนบุนากะผู้นี้รู้จักเป็นอย่างดีกับการเที่ยวเล่นแล้วก็การฝึกฝนบริเวณนั้นเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนทางการทหารหรือว่าการออกล่าสัตว์ก็ตามโนบุนากะสั่งเรียกรวมเหล่าซามูไรและอาชิงรุเปล่งเสียงว่าคนเรามีอายุเพียงห้าสิบปีสุดท้ายชีวิตก็เป็นเพียงความฝันการรออยู่ที่นี่ก็เหมือนกับรอความตายสู้ออกไปบั่นหัวศัตรูตอนนี้เสียจะดีกว่าว่าแล้วก็ลอบนำกองทัพไปในเส้นทางผ่านศาลเจ้าอาสึตะแล้วเข้ารวมกันที่วัดเซนจุจิชูธงจำนวนมากเพื่อหลอกให้ข้าศึกว่ามีกำลังพลเพียงพอที่จะต่อกรหากหากถูกตรวจพบจริงๆตั้งอยู่ตรงข้ามกับถนนโทไคโดซึ่งถนนโทไคโดนี้เป็นถนนฝั่งทะเลตะวันออกนะครับเชื่อมภูมิภาคคันโตเข้าสู่โตเกียวเป็นทางเดินทัพของอิมากาวะโนบุนากะลักลอบผ่านทางแคบอันสุดอันตรายลอบเข้าไปประชิดค่ายของโยชิโมโตะอย่างเงียบๆด้วยทหารเพียง สองพัน นายสถานการณ์เป็นใจครับฝนตกหนักทำให้เสียงในป่านั้นไม่ได้มีแต่เพียงฝีเท้าของผู้ที่มาเยือนเพียงอย่างเดียวมันประกอบไปด้วยเสียงป่าเสียงฝนเสียงฟ้าคำรามโอดะโนบุนากะนำบริวารเข้าลอบโจมตีทัพที่กำลังเฉลิมฉลองแล้วก็บางส่วนก็เข้านอนพักผ่อนด้วยสติสัมปชัญญะที่ไม่เต็มสักเท่าใดนักบ้างก็ถอดเกราะในช่วงเวลางานเลี้ยงฉลองและอากาศที่ร้อนอบอ้าวพูดง่ายๆก็คือมิได้เป็นกระบวนทัพไม่เกินความคาดหมายราวกับเป็นการสังหารแต่เพียงฝ่ายเดียวแม้แต่อิมากาวะโยชิโมโตะเองก็ยังไม่ทันตั้งตัวทันใดที่โยชิโมโตะออกมาจากเต็นท์ที่พักก็ออกคำสั่งให้ทหารกลับเข้าประจำตำแหน่งเพื่อทำการตั้งรับแต่เมื่อหันกลับมาอีกทีก็พบว่ามีพลหอกนามว่าฮัตโตริโคเฮอิตะเข้าโจมตีโดยโยชิโมโตะก็ยังไว้ลายเสือเอี้ยวตัวหลบหนีออกมาได้แต่ไม่ทันใดซามูไรนามว่าโมริชินสึเกะก็เข้ามาตัดศีรษะของไดเมียวผู้ยิ่งใหญ่ได้ใน ดาบเดียวเป็นเวลาไม่นานหลังจากที่การลอบโจมตีแบบสายฟ้าฟาดนั้นได้เริ่มต้นขึ้นโดยโอดะโนบุนากะ ผู้นี้ครับศึกครั้งนี้ทำให้สายตาของคนทั้งเกาะมองมาที่โอดะโนบุนากะที่สามารถเอาชนะไดเมียวที่ยิ่งใหญ่ได้ความสำคัญของมันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของโนบุนากะในการใฝ่ฝันที่จะรวมแผ่นดินที่เห็นได้ชัดก็คือแม้แต่จักรพรรดิโองิมาจิก็ยังส่งสารมาถึงโนบุนากะเพื่อขอแรงในการฟื้นฟูอำนาจกษัตริย์รวมไปถึงโชกุนอาชิคางะโยชิเทรุก็ยังขอให้โนบุนากะมาเพื่อรับใช้เพื่อรวมอำนาจของรัฐบาลโชกุนเช่นกันมันทำให้เรานึกถึงเรื่องของโจโฉที่หลังจากได้กุนจิ๋วแล้วก็กลายเป็นคนที่เป็นความหวังของราชสำนักที่กำลังอ่อนแอโอดะเองไม่ไปไหนทั้งสิ้นครับแต่นึกในใจว่าไปแน่ๆในบรรดาสิ่งที่ได้มาหลังจากการศึกนี้มันไม่มีค่าเท่ากับสองขุนพลที่โนบุนากะได้มาไว้ข้างๆคนแรกก็คืออดีตทหารราบจากหน่วยอชิงารุของเขาเองโทโยโทมิฮิเดโยชิซึ่งขณะนั้นใช้อีกชื่อหนึ่งนะครับแต่ว่าขอเรียกชื่อนี้ไปเลยอดีตอชิงารุหรือทหารราบที่มาจากชาวนามีความโดดเด่นในฝีมือการรบเป็นอย่างมากแล้วก็มีความคิดความอ่านในการศึกจึงโดดเด่นขึ้นมาบัดนี้ได้รับความไว้วางใจจากโนบุนากะให้ขึ้นมาเป็นระดับขุนพลข้างกายและอีกคนหนึ่งก็คือโทคุงาวะอิเอยาสึอดีตตัวประกันเก้าขวบที่โนบุนากะเคยมอบคืนให้กับตระกูลอิมากาวะแล้วก็เป็นแม่ทัพหน้าศัตรูของโอดะเสียด้วยแม้ว่าเคยได้รับตำแหน่งแม่ทัพหน้าในการรุกตีโอวาริในครั้งนี้แต่หลังจากแพ้ศึกไปแล้วก็พบว่าผู้สืบทอดตระกูลอิมากาวะนั้นอ่อนแอจึงเลือกที่จะย้ายข้างไปอยู่กับโอดะโนบุนากะในฐานะแคว้นบริวารในที่สุดบัดนี้โอดะโนบุนากะโทโยโทมิฮิเดโยชิและโทคุกาวะอิเอยาสึสามบุรุษที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รวมแผ่นดินญี่ปุ่นทั้งสามคนจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรในเมื่อท้ายที่สุดแล้วถ้าขึ้นชื่อว่าผู้รวมแผ่นดินย่อมจะมีแต่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นใหญ่โนบุนากะจะยังคงเป็นผู้นำของสองคนนี้อยู่หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางอำนาจทางการเมืองขึ้นระหว่างสามคนนี้จะต้องฟังกันต่อไปให้จบนะครับสวัสดีครับ